<laughs> มาหัวซอยค่อยในพี่น้อง บ่คิดว่าประเทศไทยเพิ่นสงบแล้วทหารไทยจะเป็นแบบนี้ สบายดีกับสวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักทุกทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองสีสาวลาวสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวสีสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยละเนาะและ เอฟ ซี เดพากันรับชมอยู่ไสอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ใกล้อยู่ไกลคอมเมนต์บอกสาวสีในเด้อมาพบมาพ้อกันในมื้อนี้เนาะสาวสีก็จะพาทุกคนไปเบิ่งความน่าฮักน่าฮักของทหารไทยอีกแล้วเนาะพี่น้องพอดีว่าเมื่อหลายๆวันที่ผ่านมาเนาะสาวสีก็ได้เฮ็ดคลิปเรื่องความน่าฮักนะคะของทหารไทยเพิ่นลงไป และเผอิญว่ามีคนมาเบิ่งมาชมแล้วก็รู้สึกว่ามักคลิปแนวนี้ ซึ่งเพิ่นบอกว่าเบิ่งแล้วมีความสุขเบิ่งแล้วคลายเครียดดีมื้อนี้สาวสีก็เลยว่าจะมาต่อให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมไปนำกัน ซึ่งคลิปในมื้อนี้เนาะจะมีอย่างใดหันเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยเนาะไปกันเลย โอ้โห เปิดมาปึ้งค่ะก็เจอเลยเนาะพี่น้อง อีหยัง เต้นเพลงครูบาวะพี่น้อง เฮ้ยไปทุกทีมทั่วแดนมันไม่ทหารไทยนะพี่น้อง อันนี้เป็นอย่าง โอ้อินมักตะลูดพี่น้อง
เดี๋ยวดูนะผลผลแรกเลยผลการเล่นสไลเดอร์
คนงาน คนลงการเล่นสไลเดอร์นะพี่
โอ้ยไอ้ชิบหายเอ้ย มึงจะเดินมาทางไหนเนี่ยจะไม่คิดพักผ่อนเลย โคตรเหนื่อยเลยมึงจะเดินทำเหี้ยอะไรของมึงวะฮะ
เออ
เฮ้ย
เครียดอีหยังก็บ่เฮ็ดจับอีหยังก็จับบ่จับ
ไป เดินช้าๆทำเหี้ยอะไรเนี่ยพี่เขาเดินมาถึงนี่แล้ว
สิเอาอีหยังซอยหมู่ก็บ่เอา
ไหวไหมพี่ผมยังไหวอยู่ครับไป
คิดเห็นสภาพเราเลย
เอาลำเลียงตั้ง
อืมเอาอะไรอีกบัดนี้
แถวตรง แสดงความเคารพที่เป็นประจำวันกองพันทหารสื่อสารสับกองพลปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานตรงหน้าหัวอย่าง ยกออก
รายงานอีหยังอีก โอ้ สงสัยหัวหน้าอยู่เทิงหลังคานะพี่น้อง
เก้าพลทหารสหรัฐโพแก้วแต่ผู้จังสือเป็นประจำวันกองพันทหารสื่อสารที่สับกองพลปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานแต่นำกำลังพลพลทหาร
โอ้ยจุ๊บแจม
หน่วยยอดเอ้ยมารับฟังชี้แจงหน่วยยอดเหนือเติ้ง สี่สองนายหนึ่งนายสองนาย หนึ่งแถวสี่เก้านายครับ
โอ้ยเฮ็ดแนวใดก็มีมันนี่ อืมโอ้โอ้โอ้ เบิ่งคอมเมนต์ก็ว่า ก็ทหารไทยเป็นซะแบบนี้เราเลยโดนเปิดก่อนเพิ่นว่า
เด็กเอธิโอเปียไอ้เหี้ย
อะไรอีกมัน เออ เมื่อมีคำสั่งด่วนให้งดลา โอ้อาการก็สิเป็นแบบนี้แล้วพี่น้อง อืม อีหยังมันจังซี่ โอ้ยเนาะ กางเกงหัวยานแล้วบ่น่ะนะ เอ๊ะไปสวนซะแนว โอ้ยเจ็บแก้มเป็นตาเมื่อยแล้วเด้อพี่น้อง
ตรง
เออ
มองหน้าไม่หัน
โอ้โหหมาสองตัวเล่นกันครับ
ยกอก ตึ๊บ
ก็ตายคอหักเลย
วิ่งหน้าวิ่ง
วิ่งหน้าวิ่ง
เรากำลังดูหมาสองตัวจ้องหน้ากัน
มันต้องเข้าขาได้วะ
ซ้ายซ้ายก่อนซ้ายก่อน
เจอ
อันนั้น
เฮ้ยมึงไม่มีความร่วมมือเลยวะเฮ้ย
เอ้ยมึงอดกินข้าวนะนี่นี่บุฟเฟ่ไม่ให้กินนะบุฟเฟ่
เตรียม
ไม่ได้เตรียม
จิบข้างหนึ่งสองสาม
หมาทำเวิร์กเหรอ
แม่งอีกบัดนี้ ป้อนนมหมา สองสี่ทหารสี่คนป้อนนมหมาพี่น้อง เออ เออเอา เพลงนี้กำลังฮิตนะพี่น้อง รั้วของชาติเออเอา เบิ่งการแต่งตัว สุดหมีคักแม่ โอ้ยเอาอันนี้ยังสีชมพู แบบอีหยังนี้ล่ะพี่น้อง โอ้กล้ามเป็นมัดๆใส่ชุดสีชมพู แบกกระสอบอีหยัง กระสอบทรายบ่ เฮ็ดฝายเฮ็ดเหมืองบ่ ฝายกั้นน้ำบ่ โอ้ นี่ มีแต่สาวสวยๆทั้งนั้น <laughs> มีการโชว์กล้ามอีก ได้ไหมอะ มาศึกษาดูงานโน มาเล่นโดดน้ำ เออ เล่นเล่นปานลูกชายเอาเลยไหม เล่นกันดีๆเด้ออย่าแอบตบตากัน <laughs> แล้วระวังเจ้าของรถมาเจอ เอ็นดูแท้คงเรียนหนักนะคุณ <laughs> โอ้ เป็นตาคักเนาะมีฮอดรถดำมีฮอดรถจก รถแมคโครแม่นรถจก รถอีหยังอีก นี่ก็รถดำ เฮ้ยเป็นตาคักแท้ล่ะบัดนี้ แต่ดูจากอาการแล้วตั้งใจแอบมาเล่นรถดำแหละเนอะว่าซั่น เพราะอยู่โรงเรียนมันไม่มีแบบนี้ หรือนี่คือการซ้อมและสาธิตการตักดินและใช้รถด่วน <laughs> เพราะเราเชื่อว่ามันคือโมเดลยุทธศาสตร์การพัฒนาแหละ <laughs> แต่ที่แน่ๆหลังดูคลิปถูกแชร์ออกไป ชาวเน็ตต่างก็เอ็นดูการมาศึกษาดูงานในวันนี้ พร้อมมีการเตือนเล่นกันดีๆนะเด็กๆอย่าทะเลาะกัน <laughs> แล้วระวังเจ้าของรถมาเจอ สนุกและดูออก รู้ๆว่าเหนื่อยสู้ๆ <laughs> ศึกษาดูงาน เหล่าไหนคะแบบนี้ว่าจะสนุกเลยสนุกเขาแหละวะนะ <laughs> เขามีก็ไวไวอ่านว่าทันนะพี่น้อง ฮ่าฮ่าฮ่าคงคิดถึงตอนเป็นเด็กๆทบทวนความจำหน่อยวะนะ เห็นแบบนี้แล้วตอบได้เลย ว่าการดูงานวันนี้ ได้ความสุขแหละดูออก เออเป็นแนวใดกันแน่พี่น้องหลังจากที่ว่าได้รับชมคลิปนี้กันผ่านไปแล้วเนาะทุกคนรู้สึกแนวใดม่วนซื่นกันหรือบ่มีความสุขไปกับคลิปกันหรือบ่ซึ่งสาวสีก็เชื่อว่าทุกคนที่ว่ามารับชมคลิปนี้แล้วบ่มีความสุขหลายก็น้อยเนาะเพราะว่าสาวสีก็เป็นผู้หนึ่งที่ว่ามักเบิ่งคลิปแบบนี้เบิ่งยามใดก็รู้สึกคลายเครียดยามนั้นเนาะพี่น้องและทุกคนเด้รู้สึกแนวใดอย่าลืมคอมเมนต์บอกสาวสีแหน่เด้อ และนี่เนาะก็เป็นคลิปวิดีโอความน่าฮักนะคะของพี่ๆทหารไทยที่ว่าเฮาบ่คิดว่าจะมาเห็นก็มาเห็นเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ส่วนหลายเฮาก็จะเห็นตั้งแต่โหมดขรึมๆโหดๆของพี่ๆทหารไทยเนาะบ่เคยจะเห็นแบบนี้จักเทื่อแต่พอได้มาเห็นคลิปแบบนี้แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายไปนำเลยขอขอบใจพี่ๆทหารไทยหลายๆเนาะที่ว่าเฮ็ดให้เฮานี่สามารถ ยิ้มได้แล้วก็มีความสุขไปนำรู้สึกผ่อนคลายเป็นกับคลิปของพี่ๆทหารนั่นเองเนาะพี่น้องสาวสีต้องขอขอบใจหลายๆเอาละเนาะทุกคนและนี่เราก็เป็นคลิปวิดีโอที่ว่าสาวสีเอามาฝากมาต้อนกันในมื้อนี้นั่นเอง ถ้าหากว่าแม่นไผที่ว่ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีในเด้อและก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเราไปนำสำหรับคลิปในมื้อนี้สาวสีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ไว้พบกันในคลิปต่อไปไปกันเด้อบ๊ายบายขอขอบใจ